สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่าแล้ววันนี้ผมก็มีเมนูนะฮะ ปลานึ่งนะครับผมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแล้วก็มีผักนึ่งนิดหน่อยนะฮะ อ่ะวันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะฮะด้านหลังเป็นนาข้าวนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะยังไม่ได้ เก็บกวาดสวนกันนะครับผม อ่า อืมนั่งยากหน่อยนะแปลกที่ <laughs> มา ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มา <laughs> อยู่กลางสวนเนาะ เวลาแดดตกก็ภาพจะแดงๆนิดนึงนะฮะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> ไม่ได้มาตอนกลางวันเนาะเพราะว่าดูช่างเขากำลัง ทำบ้านอยู่นะครับผมอ่ะทำบ้านใหม่ไม่ใช่ทำบ้านใหม่ดิ ต่อเติมบ้านเก่าดีกว่านะครับผม <laughs> แล้วก็มี เสริม นิดหน่อยนะครับผมก็เลยดูช่างนิดนึงนะครับผมว่าเขาจะทำยังไงเอายังไงนะครับผม มา ไปเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะฮะ <laughs> มันจะเสียเวลาคุณผู้ชมเนาะ โอ้นึ่งไม่นานเลยมัวแต่ดูช่างจนแบบ ปลาเริ่มแห้งแล้วทุกคนจะเป็นปลาแดดเดียวอยู่แล้ว <laughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมกินกับข้าวเหนียวนะครับผม อ่า อืมโต๊ะโยกนิดนึงนะยังไม่ได้ปรับที่ตรงนี้ว่าไว้ถ่ายนะครับผม แต่ร่มดีมากตรงนี้นะฮะ ผมต้องเดินลงมาไกลบ้านมากนี่เหงื่อชุ่มเลยตอนนี้ <laughs> มา เราไปชิมกันเลยดีกว่า อึ๊บเนี่ย พอหนังปลานึ่งแห้งแล้วก็จะเหนียวเงี้ยทุกคน <laughs> อืมนี่ฮะ อืม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืม น้ำจิ้มอร่อยก็ ฝีมือใครก็ไม่รู้ นี่เนื้อปลาขาวๆเลยทุกคน อืม อืมมะเขือหวานมาก อืม ตอนแรกผมจะทำเป็นห่อหมกปลานะฮะทุกคน เครื่องไม่ครบฮะ ก็เลยเป็นนึ่งแทนนะครับผม <laughs> อืม อืมหล่น โอ้ดูเนื้อขาวจั๊วะ อืม โอ้ อืม อืม หลังจากลงคลิปกินลาบไปทุกคน เพื่อนๆขอลาบมาอีกนะฮะ เออ อืมต้องรอเขามาซ่อมบ้านเสร็จก่อนนะ อืม อืม โอ้ โอ้ย เริ่มเผ็ดนะ อืม อืม ว่ากินกับอะไรก็ได้นะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เด็ดทุกอย่างนะฮะ อืม อืม นี่ฮะ ลอกออกมาเลย อึ๊บอืม อืม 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 ตรงนี้อาจารย์หายไปไหนไม่รู้ทุกคน เงียบเลย ไม่รู้ไปติดสาวอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะฮะ เงียบนะฮะอาจารย์ช่วงนี้ แบบถ้าไม่ลงคลิปนี่ผม ถ้าไม่ลงคลิปนี่ผมโทรแจ้งตำรวจเลยนะ แบบ อาจารย์หาย อืมอืม อุ้ย มันเยิ้มเลยนะอันนี้ ทำยากเหมือนกันฮะ แบบ ทิ้งก้างทิ้งอะไรแบบไม่มองถังขยะเงี้ย หลายๆคลิปเห็นไหมฮะที่กินกุ้งกินอะไรทิ้งแบบไม่มองขยะ เกลื่อนพื้นเลยทุกคน ถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องมาเก็บอีก <laughs> นี่ก็เหมือนกันครับ อาจารย์บอกว่า อย่ามองพยายามถ่ายคลิปพยายามอย่ามองด้านล่างนะครับผม ไม่มองไม่ได้ <laughs> มันทิ้งขยะไม่โดนนะครับ อืม <coughs> เอาละฮะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วฮะ พอฟ้าเริ่มมืดเราเริ่มอยู่สวนไม่ค่อยได้นะครับผม ซึ่ง อืม ด้านสวนตรงสวนเนี่ยคน แบบตรงสวนนี่คือ คนตายเยอะนะฮะ <laughs> ไม่กล้าอยู่จนฟ้ามืดนะฮะ อืม เสียวสันหลังนิดนึงนะครับผม มา อันนี้เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงเรื่องจริงนะครับผม อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ปลานึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดของผมนะฮะ น่ากินใช่ไหมฮะ ไม่หมดฮะเริ่มเสียวสันหลังฮะตอนนี้ ดวงอาทิตย์เริ่มหนีครับ <laughs> อ่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ